ตุ้ม
โอ้ยโดนไหมโดนไหมโดนไหมตุ้ม
ตุ้ม ไม่โดน
อีกทีอีกทีอีกทีให้โดนเลย
บ้าบ้าบ้า
บังบัง
สวัสดีครับผมช่องตรงชามพบกับพระคุณ ติงติง
วันนี้เราจะมาเล่นต่อท่ออีกแล้วนะครับ
ใช่
วันนี้เราจะมีเกมมาให้เล่นเสริมสร้างจินตนาการกันนะครับ
เด็กนะครับเด็กก็เล่นได้ครับ
ลองดูงั้นเราเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย
เด็กๆต่อเลขศูนย์ให้พ่อหน่อย
เลขศูนย์
ใครจะต่อได้เลขศูนย์ ต่อเป็นไหมเลขศูนย์
อันไงทำไป
เร็ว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 
เลขศูนย์ยัง เปิด ได้แล้วคะ
โอ้เลขศูนย์นะ
แล้ว
มาไงโชว์สิ โอ้โหเก่งจังเลยเลขสามดีกว่าใครทำเลขสามให้พ่อได้มั่ง
เราทำได้ว่าแบบนี้
อ้าวเลยใครคิดได้เลขสามจินตนาการเลขสามนี่เป็นยังไงเลขสาม
เราทำได้
เลขสามเลขสาม
เอาคิดก่อน คุณดูว่าต้องทำยังไง
ทำนี่ทำยังไงอ่ะ
แบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยคุณเก่งมาเลยไหนดูสิ
อ๋อยังก็ว่า
รู้ได้ไงเนี่ยคุณ เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
นี่เหมือนได้ยัง
ไหนหันข้างหันข้างสิ หันข้างไม่ใช่ อันนี้ต้องเหมือนอันนี้เนี่ยฝั่งเนี้ย
มันเหมือนกัน
เอาอันนี้ไปใส่แทนใช่
ต้องว่าอันนี้นะ แล้วก็เอาอันนี้มา อันนี้สองก่อนนี่ไง
ใช่ไหมหันข้างข้างสิ
ใช่ลง
เพราะว่ามันต้องอีกหน่อยนะ
เอาอีกหน่อย
ตรงนี้มันต้องยาวอีกหน่อยไหมนี่ยาวอีกหน่อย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 ใช่
ต้องเสร็จแล้ว ต้องเสร็จแล้วต้องเสร็จแล้วต้องเสร็จ
ต่อไปนะคะ
เอาโอ้ตองก็เก่งเอาตองก็เก่งพอคุณก็เก่งไหนขอดูซิตั้งยังไงตั้งให้ดูเลขสามทำยังไง
แล้วเสร็จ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 แล้ว
ไหนหันหน้าไหมไหนถือไปนี้ถือไปนี้ ดูสิโอ้โห
ไม่ธนูได้ด้วย
ต่อไปเลขอะไรดี
เขาอยากเอาเลย
มาเลขแปดเลขแปดเลขแปดมา
เลยค่ะ โอ้ควรทำที่พี่ตังทำ
ได้เดี๋ยวพี่ตองก็ได้พี่ตองเก่งพี่ตองเลขแปดมา
ได้เอาเหมือนเดิม
จัดมาเลขแปด
นี่ไงเหมือนเดิม ต้องแบบนี้
ดูซิเลขแปดเป็นยังไง
ไม่ใช่สิ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋ อ
พอคุณต่อตามพี่ตองนะ
เอาละ
เดี๋ยวต่อเองก็ได้เลขแปดเอา
เอาก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
นั่นน่ะสิโอ๊ยคิดเองเลยเหรอ
ใช่
เอาแล้ว
ต้องคิดเองนะเนี่ยอันเนี้ย ตรงไม่ได้บอกอะไรเลย
เลข8ทำยังไงเนาะ
นี่พอ เอาอะไรดีเอานี้ได้ไหม พออันนี้ก็ยาวไป
เอาแล้ว
โอ้ยช่วยหน่อยไปพี่ตัง
เอาแล้วทำยังไงใส่ไม่ได้
เอาไว้รู้
เอาแล้วพระคุณใช้กล้ามเนื้อใช้กล้ามเนื้อถูกแล้วพระคุณแบบนั้นแหละถูกแล้วใช้วิธีใช้ความสามารถหน่อย
โอเค
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันหลุดอ่ะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆมันใช่แบบนั้นแหละใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆไม่ได้ก็เปลี่ยนวิธีคิดครับลูกเปลี่ยนวิธีใส่
ชิป จะต้องดันเข้าไป
ได้ไหม
มันจะต้องดันเข้าไป
ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อันนี้มันไม่เท่ากันหรือเปล่าน่าจะไม่เท่ากันนะ
ได้อยู่อันนั้นก็ได้
เท่ากันไหม
คุณได้แล้วเปล่า ได้ยัง
ได้ไปแล้วจะเป็นเลขไหม
เอาแล้วใกล้แล้วว่าคุณมาแล้วโอ้เก่งมาไม่ต้องให้สอนเลยอะ
นี่
ไหนดูสิใกล้ยังยกขึ้นมา
ทำไมมันไม่ลง
ข้างล่างมาแล้วพี่ตองว่าไง
กำลังดันอยู่มันสั้น
เล็งให้ดีเล็งให้ดีอันไหนสั้นอันไหนยาวต้องดูความยาวให้เท่ากันด้วยลูก อันล่างเพราะว่ามันยาวไปนะลูก ใช่ ต้องพอคุณใกล้แล้วผิดพอคุณผิดครับลูก
อ๋อเข้าใจแล้ว
คุณผิดคุณผิด
คุณผิดคุณผิด
อันนี้ผิดใช่อันนั้นผิดอันแหละ
อันไหน
แต่อันนี้
ผมว่าใช้อันนี้นะ สั้นเล็กๆ อันนี้อยู่ตั้งนาน
เอาแล้ว
น้อยยายจะใช่ไหมอ่ะ
เอาแล้วใช่ไหมโอ้ยคุณเก่งว่ะ
ใช่อยู่นะ
ไปก่อนพี่ตองอีกเหรอเอาแล้วพี่ตองใจเย็นๆมืออย่าใช้แรงใช้หัวสมองลูกใจเย็น
น่าจะต้องใช้อันเล็กนะ
ๆอันซีนั่นใหญ่ไปหรือเปล่า
มันใหญ่เกิน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ย
อยากจะได้ แป๊บเดียวนี่อยู่ไหนเนี่ยช้าช้าช้าเร็วสิเร็ว
อุ้ยทำไม่ได้
ต้องทำได้ ต้องทำได้ทำได้ทำได้รู้เลย
ใช่ไหม ใช่ไหมพ่อใช่ไหม
คุณ
ยัง
ไม่ใช่ไม่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าต้องพยายามอีกหน่อย
หนูว่าต้องพยายามนะ ต้องไม่รู้ด้วยนะ ต้องไม่รู้
ใจเย็นๆลูกพีเคใช่แล้วแหละนั้นแหละ
ต้องไม่หรือว่าผิดทางเปล่า
ถูก
ถูก มั้ง ไม่รู้อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ ทำไม่ได้
ยอมแพ้แล้วเหรอ
ไม่ยอมไหม
ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมใจเย็นๆลูก
ต้องไม่ยอม
ค่อยๆใจเย็นๆ
ไม่ค่อย
ห้องเสร็จแล้วเหรอ
มันจะเสร็จแล้ว
เอาใครจะเสร็จก่อนใครจะใส่อันสุดท้ายได้ก่อนเอาหาวิธีสิ ใครจะใส่อันสุดท้ายได้ก่อนไหนดูสิเอาตองดูก่อนสิตองดูขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
หรือว่า เอา หรือว่า
เอาแล้วอันสุดท้ายพอคุณก็อันสุดท้ายเอาแล้ว ก็อยากรู้ว่าใครจะใส่อันสุดท้ายได้ก่อน
ชึบ อ๋อ
เอาแล้วเอาแล้ว อันสุดท้ายเท่านั้นใครจะใส่ได้ก่อน ต้องถอดใหม่ใช่ไหมครับจะใส่ใหม่ใช่ไหม
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหมเอาไม่ได้อีกครับ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับเอายังไงต่อพระคุณคุณใช้แรงดึงครับ พระคุณว่าไงครับ
น่าจะ
เอาแล้วใกล้ได้นิดเดียวจะใช้แรงต่อไปครับโอ้โห
ยอมแพ้ไหม
ยอมไหมยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมลุยเอาไม่ยอม
ต้องไม่น้อยนะ
ทำไมหน้าดำจังเลยครับหน้า เอาใจเย็นๆลูกมันมี
อยากจะได้ละ
ใช่เล็งให้ตรงๆใช้แรงครับเอาใช้ทักษะแล้วก็ใช้แรงใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
อ๋อนี่ต้องยาว
แล้วก็ใช้ออกกล้ามเนื้อมัดเล็กอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่เล็กแล้วมั้งมัดใหญ่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> เอาทำไงไม่ได้ทำไงถอดเหรอ
ถอดได้ถอดไม่ได้
เอาถอดไม่ได้แล้วแข็งแล้ว
อาหารได้
เอาออกเอาออกดึงออกใหม่ใส่ไม่ได้ใช่ไหมดึงออกเดียวเอาใครจะได้ก่อน เอาสิมันจะเข้ายังไงเนาะในล็อกสุดท้ายนี่แบบนี้ใช่ไหม ต้องเลยแบบไหนต้องเลยแบบไหน ใครจะเอาเข้าได้อะดิมันมีวิธีที่ไม่ต้องใช้แรงด้วยลูก
นี่ยาวไหม
มันมีวิธีที่ไม่ต้องใช้แรงใช้แรงน้อยๆ
วิธีเหรอ
คิดดีๆคิดดีๆมันมีวิธีที่ต้องใช้แรงน้อยๆ
มีด้วยเหรอ
มี ใจเย็นๆ
เอาแล้วน้อยนะ น้อยแล้วนะ
ยอมยังยอมยัง
ไม่
ดิ่งมากอย่าไปยอมลูกมันไม่ได้ยากอีกนิดเดียวเองนี่ดูอีกนิดเดียว
ต้องว่าต้อง อันนี้เท่ากันนะอันนี้เท่ากันไหม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอ่ะ
นี่ก็เท่ากัน
มาดูพี่ตองว่าพี่ตองจะแก้ปัญหานี้ยังไง
เอาทำไม่ได้อะ
เฮ้ย ได้แล้วเหรอ
เอายังไม่ได้
ยังไม่ได้อันนู้นก็ได้แล้ว
ช่วยหน่อย
อ่ะ
ช่วยหน่อยสิตากล้อง
ตากล้องช่วยหน่อยยอมแล้วใช่ไหม
ไอ้ตากล้องช่วยหน่อยสิ
เอาถ้าตากล้องช่วยแสดงว่ายอมแล้วสิลูก
คุณต้องมีคนช่วยอะ
ไม่ต้องมีคนช่วย
เสร็จแล้ว
ไม่เสร็จนี่ไม่เสร็จนี่ถือไว้ไม่โกงลูกอ่ะถือไว้ พี่ตองยอมไหม
ไม่ยอม
พี่ตองได้แล้วไหนดูสิ โอ้โห
แล้วยังเนี่ยให้คุณของคุณ
คุณก็ได้แล้วเหมือนกันใช่ไหม
ได้
เก่งมากโชว์เลข8ทั้งคู่โอ้โหเหงื่อแตกเลย ยากไหมยากไหม
ไม่ยาก
ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันก็จะไม่แพ้ใช่ไหมลูกเข้าใจไหม
ต้องการต้องได้ก่อน
คุณเข้าใจไหม
คุณได้ก่อน
เราต้องพยายามเข้าใจไหมลูก
คุณพี่คุณเอียง
ไม่เป็นไรลูกถูก ปะตองลองใส่ซิง่ายไหมต้องใส่ให้ดูซิ
ผิดถักคู่ไงเมื่อกี้
ถูกแล้วแหละแต่ว่ามันก็ทางก็
แต่ต้องก็ได้ก่อนนะ
ใช่ไหม
เราก็ได้ก่อนกัน
แบบนี้ง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่
ถูกไหม
ฮะ
เลขสุดท้ายก็คือเลข30
ถ้าเคยชนะก็ชนะไปเลยใช่ไหม
โอเคได้ลุยพร้อมไป
ไป จะปิดโปร0 0 0 0 เลข0
เลขศูนย์ก่อนครับพอคุณทำเลขศูนย์ก่อน
ต่อเลข3 ก่อน
ต่อเลขสามก่อนเอาละครับ ใครจะ เร็วกว่ากัน แล้วเอา
แล้ว โอเค เนี่ยจะได้ไหม
แล้วต่างคนต่างเร็วครับเอาละครับ
แล้ว3
ขอบคุณทำต่อไปลูกไม่ต้องกลัวใจเย็นๆ
ลองดู ได้ไหมโอเค ระดับเท่ากัน ง่ายศูนย์ได้แล้ว
มาแล้วเลขศูนย์มาแล้วเร็วเลขศูนย์มาแล้วเหลือเลขอะไรเลขสาม
เลข3 ก็ต่อ นี่เปล่าพ่อฮะ
ไม่ใช่ครับผิดครับ
ก็คือ
หัวต้องไม่แบบนี้
ก็
ใครเสร็จแล้วยกเลยนะครับใครเสร็จแล้วยกเลย หนึ่งสองสาม เลขศูนย์ไปไหน
ไม่ต้องเสร็จแล้ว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 
เราเล่นวิชาการเสร็จแล้วอันนี้พ่อจะให้ต่อเป็นอะไรก็ได้เป็นปืนเป็นของเล่นแล้วไปเล่นกันโอเคไหม ต่อเลย
นี่คือ
อะไรเนี่ย
ปืนฉลามหัวขอไม่ใช่สีคอฉลามหัวคอ
ขอฉลามหัวค้อนหน่อยดูนิ่งๆดูนิ่งๆ
แปลงเป็นเรือได้ด้วยนะ
เป็นเรือก็ได้โอเค
เรือโจรสลัด
ว่าเรืออะไรนะเรือไวกิ้ง
ใช่แล้วก็เป็นธนูได้ด้วย
ไหนธนูกันไหนธนูเป็นไงทำงูเป็นไง
ปืนโคตรเท
โอ่้นี่น่ากลัวแท้ไหนลองนอนยิงนอนยิงให้ดูซินอน
ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้โหดิ
เล็งกล้องก่อนนะ
เล็ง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 ไหนเล็ง ไหนยิงตุ้ม
ตุ้ม ตุ้มบ้าบัง ตุ้มบ้าบัง
ข้าศึกเป็นไงวะข้าศึกเป็นยัง
ตุ้ม
โอ้ยโดนไหมโดนไหมโดนไหมตุ้ม
ตุ้ม ไม่โดน
อีกทีอีกทีอีกทีให้โดนเลย
บ้าบ้าบัง
บังบังบัง
ปุ้ม ตุ้ม
โอ้โห
ตุ้ม
เอาลูกกระสุนหมดแล้วเร็วเป็นลูกกระสุน ใส่แมกกาซีน
สีละ
เล็งมาที่หลังคาบ้านหลังเดิม
เยอะไหม ปัง
โอ้ย โดนไหม
น่าไปโดน
เอายิงอีก
ดิงอะไร ปัง
สุด
ยังไม่โดน
ๆยังไม่โดนอีก
ปัง
โอ้ย
โดนแล้วสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้องคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย